สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและราศีธนูทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้อ่านดวงความรักกับสุขภาพของช่วงเดือนกันยายนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังดวงการงานกับการเงินของเดือนกันยายน คลิปออกไปแล้ว อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองฟังกันนะคะว่าการงานกับการเงินของชาวลัคนาและราศีธนูเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ในช่วงเดือนกันยา <coughs> ขออภัยค่ะ พูดแล้วเสียงมันแหบลงเรื่อยๆ โอเคก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มดูไพ่ความรักกันเลยดีกว่าเนาะ แต่ใครที่มีคู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องฟัง part นี้ได้นะคะ ทุกคนสามารถกด time stamp ใต้คลิปไปฟัง part ของคนมีคู่ได้เลย แต่ถ้าฟังจบแล้วอยากฝาก ให้ฟังสุขภาพช่วงท้ายคลิปด้วย และถ้ายังไม่ได้ฟังการงานการเงิน อยากฝากให้ไปฟังกันด้วยนะคะ โอเคเรามาเริ่มดูหน้าไพ่คนโสดก่อนแล้วกันนะ คนโสดชาวลัคนาราศีพิจิกไพ่ที่พี่หมอหยิบให้มาได้นะคะ ในช่วงเดือนกันยา ก็ประกอบไปด้วยไพ่8ไม้ 9 เหรียญ 6 ดาบ Tower The Moon Temperance King ถ้วย King ดาบ The Fool แล้วก็ King เหรียญนะคะ โอเคค่ะ เราจะเริ่มกันจากคนที่โสดสนิทนะสำหรับ ชาวลัคนาราศีธนูที่ยังโสดอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเดือนกันยาไม่ได้ตอบโจทย์ชาวธนูสักเท่าไหร่ในเรื่องของการที่จะมีใครสักคนนึงเนี่ยเข้ามาแล้วก็มอบความรู้สึกดีๆให้ เข้ามาแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะ เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกแบบชัดเจนอะในช่วงเดือนนี้ยังไม่ตอบโจทย์นะคะ ส่วนใหญ่อะถ้าจะเจอหรือจะมีใครสักคนนึงเนี่ยให้เราเนี่ยได้พูดได้คุยใน ช่วงเดือนกันยา พี่หมอมองไปที่ พวกแบบออนไลน์อ่ะพวกโซเชียลนะคะ คือพบกันผ่านช่องทางโซเชียลสื่อออนไลน์ต่างๆ ซึ่งมันจะยังไม่ได้ให้พลังงานของความชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือว่า มันยังไม่เห็นความที่จะแบบพัฒนาขึ้นแบบจริงจังได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ บวกกับชาวลัคนาราศีธนูเองเนี่ย หลายๆคนนะพี่หมอว่าชาวธนูโฟกัสไปที่เรื่องของอนาคต ไปที่เรื่องของความมั่นคง การงาน การเงินบริบทชีวิตของตัวเองด้านอื่นๆซะมากกว่าค่ะ บวกกับอีกด้วยนะ บางคนเนี่ยที่ไม่ได้โฟกัสความรัก ก็เพราะว่ายังมีใครคนใดคนหนึ่งในใจนะคะทำให้ เหมือนกับต่อให้มีใครเข้ามา หรือต่อให้ธนูหันไปโฟกัสความรักเนี่ย ก็ยังไม่ได้รู้สึกอยากจะทุ่มเทให้กับคนใหม่ๆ หรือว่าอยากจะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆด้วย เพราะว่ามันยังมีคนเก่าฝังใจอยู่นั่นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่าเดือนนี้นะ ถือว่ายังไม่ใช่เดือนที่ตอบโจทย์ชาวธนูที่ยังโสดอยู่สักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้มันจะมีคนโสดอีกประเภทนึงนะ เหมือนที่พี่หมอชอบอ่านเสมอก็คือคนโสดแต่มีคนคุย part ของคนโสดแบบมีคนคุยอะความสัมพันธ์หรือการพูดคุยกันในช่วงเดือนกันยา มันดูมีความซับซ้อนนะคะ เหมือนกับ ไม่รู้ใช้คำว่าไม่ชัดเจนก็ได้ค่ะ คือไม่รู้ว่าที่เราคุยกันอยู่อะคืออะไร ด้วยเพราะอีกฝ่ายหนึ่งอะเขาจะมีความนิ่งๆ ไม่ได้สื่อสารหรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้แสดงออกมาตรงๆนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะมี พันธะนะในไพ่พี่หมออะ ลองสังเกตดูดีๆนะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยโสดสนิทจริงๆไหมนะ คือมันมีไพ่ที่มีพลังงานของ ความรับผิดชอบขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเขาอาจจะมีความรับผิดชอบที่นอกเหนือจากเรื่องงาน ก็คือเป็นไปในเรื่องของครอบครัว มีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆดูนะ ค่อยๆคุย อย่าเพิ่งไปทุ่มเทให้กับคนคุยของคุณในช่วงเดือนนี้แบบไม่เขาเรียกว่าอะไร อย่าเพิ่งทุ่มไปสุดใจอ่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะ มันก็จะทำให้ ชาวลัคนาราศีธนูเจ็บได้นะ ในตอนหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะ ส่วนคนที่ เขาแค่แบบ แสดงออกไม่เก่ง หรือว่าเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อยากจะบอกว่าให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันค่ะ ด้วยเพราะว่าตัวเขามันเป็นอย่างนั้น แต่เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่ายังไงอะพูดออกไปตรงๆอะว่า เราจะไปสุดกันที่ตรงไหนความสัมพันธ์การพูดการคุยเราเนี่ยมันจะพัฒนาได้ไหมแล้วลองดูทีท่าเขา ถ้าทีท่าเขายังอยากไปต่ออะธนูก็ค่อยๆไปใจเย็นๆแต่ถ้าเกิดว่าทีท่าหรือว่าการสื่อสารของเขามันบ่งบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้รีบร้อนแต่ตัวเราเนี่ยรู้สึกแบบไม่ได้นะมันควรที่จะแบบพัฒนาได้แล้วอะไรเงี้ยอันนี้ต้องหันมากลับมาถามใจตัวเองเนาะว่าเรายังอยากจะให้โอกาสคนคุยคนนี้หรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าในเดือนนี้คนโสดไม่ว่าคุณจะโสดสนิทหรือคุณจะโสดแบบมีคนคุยถือว่ายังไม่ใช่เดือนที่จะตอบโจทย์ถ้าจะให้แนะนำนะมองกันตามไพ่อะ หันไปโฟกัสเรื่องอื่นดีที่สุดจะได้ไม่ปวดใจไม่เจ็บใจไม่ทุกข์ใจแต่ถามว่ามันจะปวดใจเจ็บใจทุกข์ใจไหมมันไม่เบอร์นั้นหรอกค่ะเพียงแต่มันแค่ไม่ได้อย่างที่เราหวังมันอยู่เหมือนกับธนูเนี่ยในเรื่องความรักเป็นเรื่องที่ธนูควบคุมไม่ได้แบบกะเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยในช่วงเดือนเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราหันไปโฟกัสที่งานโฟกัสที่เงิน อันนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนู happy มากกว่านะคะ เอาละค่ะสำหรับคนโสดฟังจบแล้วอย่าลืมกด time stamp ไปฟังสุขภาพท้ายคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับคนมีคู่ก่อนนะ ต่อมาเรามาดูไพ่ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ที่มีคู่แล้วนะ ไพ่ที่พี่หมอหยิบเอาไว้ให้นะคะ ก็จะมีไพ่9ถ้วย อัศวินไม้ Tower 1ดาบ 6ดาบ 3เหรียญ Empress Hermit 6ไม้ แล้วก็ The Millionaire ค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนมีคู่ขออนุญาตเกริ่นแบบนี้ก่อนนะว่าอันนี้คือพลังงานของ เขาเรียกว่าอะไรดวงรวมค่ะเป็นพลังงานรวมของชาวลัคนาราศีธนู เพราะฉะนั้นหากใครที่ความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ย happy ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรก็สามารถข้าม part นี้ได้นะ แต่ถ้าอยากจะลองฟังดูฟังเล่นๆ ฟังแล้วกะว่าเดี๋ยวลองเอาไปแบบ ระวัง คอยระวังอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังได้นะคะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะในช่วงเดือนนี้มันดูมีความไม่ค่อยมั่นคงค่อนข้างเยอะนะ ด้วยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้บางทีคุณทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละแต่มันบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ กลายเป็นว่าชาวลัคนาราศีธนูกับคู่ครองจะต้องมานั่งทบทวน นะคะมันมีคนที่อยากอยู่คนเดียวในความสัมพันธ์เนี้ยที่พี่หมอเห็นนะขึ้น Hermit ชัดเจนมากอยากทบทวน อยากอยู่คนเดียว รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เราเจออยู่ความรัก หรืออะไรใดๆที่เราเจออยู่ในเดือนเนี้ยมันไม่ตอบโจทย์ มันไม่เติมเต็มเหมือนอย่างที่เคยเป็นอะไรเงี้ยค่ะก็ อยากให้จะบอกว่าไม่ใช่อยากขออภัยนะคะคือจะบอกว่า ก็มีโอกาสที่ มันจะมีปัญหาโดยเฉพาะปัญหาในอดีตนะปัญหาเก่าๆคุณรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยจริงๆอ่ะ มันนานมากละ มันนานมากแล้วแล้วก็ไม่ควรที่จะเอากลับมาเป็นปัญหาอะไรได้เลยแต่อยู่ๆเดือนเนี้ย มันกลับเข้ามาในความสัมพันธ์โดยเฉพาะปัญหาเก่าปัญหาสะสม หรือปัญหาที่คุณคิดว่าจบแล้วแต่จริงๆมันยังไม่เคยถูกเคลียร์เลยอ่ะ มันไม่เคยแบบเคลียร์เลยอ่ะระวังเรื่องการทะเลาะการใช้คำพูดแรงๆนะคะ นะในเดือนนี้มันดูมีความแบบดีดมาอีกขั้วนึงที่แบบ ปกติเดือนก่อนยังดีๆอยู่เลยอะเดือนนี้อยู่ๆหยิบเรื่องนี้มาทะเลาะกันได้เฉยเลยแล้วมันก็ลุกลามบานปลายสิ่งที่เห็นคืออารมณ์มีคนที่แบบอารมณ์ขึ้นควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ในความสัมพันธ์แล้วมันแบบกลายเป็นว่าระเบิดอ่ะก็อยากจะให้ ใจเย็นๆค่ะบางคู่เนี่ยมีเกณฑ์แบบลองตัดสินใจแยกกันก่อนไหมแต่คือมันก็ยังไม่ได้ขึ้นไพ่ที่ บ่งบอกว่ามันจะเลิกลากันนะอารมณ์เหมือนช่วงเดือนนี้พอมีปัญหากันขึ้นมาเนี่ยธนูจะแบบเหมือนแยกตัวออกไปแบบทบทวนอ่ะเขาก็ได้นะคะคู่ของคุณก็ได้นะเหมือนแยกตัวออกไปทบทวนก่อนอะว่าตกลงเรายังต้องการกันไหมอะไรเงี้ยในไพ่อะเขาบอกว่าถ้าคุณออกแยกตัวออกไปละไปทบทวนไปอยู่กับตัวเองไปใช้เวลากับตัวเองเต็มที่ละแล้วคำตอบของคุณคือเฮ้ยเรายังต้องการความสัมพันธ์นี้เราอยากให้มันไปต่อได้อะ ก็ต้องตรงไปตรงมา ต้องไม่เลี่ยงไม่หลบหน้ากันมันต้องคุยต้องตรงไปตรงมาสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาและไม่ใช้อารมณ์นะคะ Tower ขึ้นอะพี่หมอค่อนข้างกังวลเรื่องอารมณ์อะ กังวลมากๆนะคะก็อยากจะให้ สื่อสารกันดีๆพูดคุยกันดีๆถ้าถามว่าแล้วมันจะแก้ได้ไหมในไพ่เขาบอกว่าถ้าทั้งสองคนยังมีความต้องการที่จะประคองความสัมพันธ์ต่อไปอ่ะ มันไปได้แน่นอนแต่ต้องคุยกันให้ดีเคลียร์กันให้ชัดสื่อสารกันให้ละเอียด แล้วปัญหาเนี่ย ถ้าเป็นปัญหาสะสมที่บอกไปตอนแรกนะคะหรือปัญหาเก่าที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขมันมาปะทุในเดือนเนี้ย สิ่งนั้นจะต้องแก้ไขด้วยมันถึงจะ เดินหน้าไปได้แต่ข้อดีในความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีธนูอะถ้าให้พูดตรงๆนะก็มองว่ามันมีความมั่นคงและทั้งสองคนยังมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นสิ่งที่มีค่า คุณรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการที่จะเก็บมันไว้นะคะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะอันนี้ก็คือความรักของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนกันยาอย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าฟังไปแล้วอะ รู้สึกแบบเฮ้ยจะบ้าเหรอหนูกับคู่นี่ดีมากไม่แม่นแล้วไม่แม่นแล้วอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าอยากจะบอกแค่ว่ามันคือดวงรวมยังมีหลายคนมากๆนะที่เข้ามานั่งฟังคลิปเหมือนฟังผ่านๆฟังเอาเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากฟังฟังเอาเฉพาะประเด็นที่เราเจออยู่อย่างเงี้ยแล้วพอสมมติบางคนมาโฟกัสที่แบบ เอ้ยฉันไม่ได้มีประเด็นนี้ เราโฟกัสประเด็นนี้ใช่ไหมแต่พอเข้ามาฟังเฮ้ยมันไม่เห็นตรงกับฉันเลยไม่แม่นอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะอันนี้พี่หมอเข้าใจแต่อยากให้คุณเข้าใจว่าเนี่ยมันดวงรวมมันไม่ใช่ดวงคุณอะคุณจะมาบอกว่ามันไม่แม่นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นปุ๊บคุณต้องไม่แบก คำทำนายที่มันลบออกไปอันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างจะกังวลค่ะไม่อยากให้แบกมันออกไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามันไม่ตรงก็ไม่เป็นไรก็ให้โยนไอ้คำทำนายที่คุณรู้สึกไม่สบายใจทิ้งไว้ก็เท่านั้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังสุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูกันดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่ part ของสุขภาพชาวลัคนาราศีธนูนะคะไพ่ประจำเดือนนี้ที่เปิดได้ก็จะมีไพ่7ดาบ8ถ้วย Magician 10เหรียญแล้วก็9ดาบนะคะแน่นอนว่าเรื่องแรกคือความเครียดแน่ๆ <laughs> มีทั้ง7ดาบ มีทั้ง8ถ้วยแล้วก็มีทั้ง9ดาบนะคะ มีความเครียดฟุ้งซ่านอะแบบแพนิควิตกกังวล ย้ำคิดย้ำทำจิตตก นอนไม่หลับ เนี่ยปัญหาหลักๆเลยแล้วปัญหาหลักๆเนี้ยความเครียดเนี่ยค่ะส่งผลให้ไปกระทบปัญหาสุขภาพด้านอื่นได้นะ เบื่อเซ็งไม่อยากเข้าสังคมเก็บตัว บางคนในเดือนนี้พี่หมอแอบเห็นการใช้ ยาหรืออาหารเสริมอะ เพื่อที่จะแบบ เขาเรียกว่าไงเอามาทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น นะมีนะบางคนก็ใช้ยานอนหลับ นอนไม่หลับก็ใช้ยานอนหลับ บางคนก็ไม่ไปถึงขั้นยานอนหลับก็ไปใช้ วิตามินเสริมมันจะมีวิตามินที่ทานแล้วทำให้หลับง่าย ที่ไม่ใช่ยานอนหลับนะคะมีนะแต่ทานเยอะมันก็ทำให้ร่างกายเราเหมือน มันจำ ว่าเราต้องกินตัวนี้นึกออกไหมคือมันพึ่งพาอย่างอื่น เราไม่ได้แก้ไขแบบถูกจุด นั่นคือสิ่งที่ไพ่เขาเห็นว่าชาวลัคนาราศีธนูจะทำ ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ปัญหาอื่นๆที่เห็นชัดอีกหนึ่งปัญหาเราไม่ใช่สิปัญหาอื่นๆที่เห็นชัดแล้วอยากให้ระวังเพิ่มเติมนะคะก็จะมีเกี่ยวกับ ไตนะแล้วก็พวกปัสสาวะระบบ ขับถ่ายปัสสาวะค่ะ ท่อปัสสาวะอักเสบ อะไรอย่างเงี้ยนะเกี่ยวกับไตเกี่ยวกับปัสสาวะ ท่อปัสสาวะ ระบบขับถ่าย สิ่งที่ไพ่แนะนำดื่มน้ำ <laughs> ถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกระบบอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ดื่มน้ำให้เยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอความเครียดเนี่ย พยายามจัดการแต่แอบเห็นขึ้น7ลง9นะขึ้น7ดาบลง9ดาบก็ดูแล้วพยายามค่ะมันมีความพยายามไงเห็นไหมแต่มันเป็นความพยายามที่ผิดอ่ะเพราะฉะนั้นก็ เลือกเส้นทางหรือการพยายามที่มันถูกไปออกกำลังกายก็ได้หาอะไรที่มันจะลงใจทำก็ได้อยู่กับเพื่อนเข้าสังคมบ้างอะไรเงี้ยจะช่วยให้สภาวะความเครียดหนักๆของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ มันดีขึ้นได้นะคะประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรแหละสำหรับความรักกับสุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูยังไงก็อยากฝาก <laughs> การงานการเงินนะคะอย่าลืมนะถ้ายังไม่ได้ฟังแล้วก็ในเดือนหน้าค่ะในเดือนกันยาจะมีซีรีส์ไตรมาสออกนะคะเรากำลังจะเข้าไตรมาสสุดท้ายเดี๋ยวพอหมดกันยาก็เข้าไตรมาสสุดท้ายของปี68แล้วเรามาลองฟังกันว่าใน3เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยมันจะมีดีร้ายอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูบ้างอยากฝากคลิปนี้นะคะเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ